ນ້ອງທົງເຮັດນີ້ ອັນນັ້ນເພິ່ນໃຊ້ແກບຖົມ ຫຼືວ່າໃຊ້ເຟືອງປົກ ໃຊ້ດິນຖົມຫັ້ນນະ ເຂົາເອີ້ນເຕົາຜີຈັ່ງຊັ້ນ ເຮັດບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຊົ້າແຕ່ເຊຍຝົນຕົກມື້ນີ້ ດຽວຊິລົງຢາມປາກ່ອນ ໄປລົງຢາມຕ້ອນ ຢາມລີ ຢາມປາ ຢາມໂຕ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກແຕ່ຕີ 1 ເມື່ອຄືນນີ້ ຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກດີດີຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍກັບບ້ານນ້ອງປາ ຕົກບາດໃດນ້ຳມາກບາດນັ້ນທາງນີ້ ທາງບ້ານນ້ອງປານີ້ຕົກບໍ່ຄ່ອຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເບິ່ງຕ້ອນເບິ່ງລີກ່ອນ ມາລຸ້ນກັນວ່າຊິຖືກປາຢູ່ບໍ່ ຖືກປູຖືກປາຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເກົ່າກະພໍໄດ້ໝົກພໍໄດ້ກິນຢູ່ ຢ້ານແຕ່ຂີ້ເຫຍື້ອເນາະ ເພາະວ່າຝົນຕົກແຮງ ຝົນຕົກແຮງມັນຊິເຊາະຂີ້ເຫຍື້ອມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານແຕ່ຂີ້ດິນຂີ້ເຫຍື້ອແຫຼະ. ອໍ ແຮງແທ້ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍ ເດີ ບາດນີ້ເດີ ທໍ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຫຼບໍ່ທັນນ້ຳກໍໄດ້. ໂອ້ ນີ້ຊິເປັນຄອງໃນນາເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອງໄຫຼລົງພຸ້ນແຫຼະ ລົງຫ້ວຍ ສູ່ຫ້ວຍໃຫຍ່ ສູ່ລຳຕະຄອງໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ນ້ຳກຳລັງມາແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຫຼສ້ຽວເນາະ ເບິ່ງດຶງໄດ້ບໍ່ ໜັກໆແດ່ຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ປຶບ ບໍ່ມີ ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງຂີ້ເຫຍື້ອໃບຕອງ. ເອົ້າ ບາດນີ້ ໂອ້ ມີຮອດງູບາດນີ້ ໂອ້ຍ ມາຖືກຕ້ອນຖືກລີຈັ່ງໃດ ມີແຕ່ຂີ້ເຫຍື້ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອອກໄປ. ໄປແລ້ວ ປາກໍໄດ້ບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຂີ້ເຫຍື້ອ. ໂອ້ຍ ພໍໄດ້ໝົກບາດໜຶ່ງ. ເອົາ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ວ່າຊິເຮັດກິນແບບໃດ. ປັກມືເດີ ປາດຸກເດ້ນະ ລະວັງປັກມືເດີ. ເອົາ ນ້ອງເອີຍ ໄປເລີຍ ມິນຕາໄປເກັບນຳເອື້ອຍນັ້ນ.
ไปเบิ่งเตาก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ควันตวดๆ อยู่ ปกนำก็บ่ทันเมื่อคืนนี่ ตกแฮงคราวเดียว มานำก็บ่ทัน ทั้งมุงทั้งแข้งเปียกเลยเมื่อคืนนี่ แข่งฝนปกเลย เตาก็ได้ บรรยากาศแจ่มใส น้ำลดเลยพี่น้องเอ้ย ระบายออกวางจุ โอ้ เตาลุบ่นี่ โอ้ย เนาะ จั่งใด เปียกตอดยอด ตกแท้ตกว่า โอ้ย หาแนวปกนำก็บ่ทันเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย มาอย่างรวดเร็วเลย ฮุบไปเลย จักแม่นหยังแม่นยา เอามาปกกระติกกระตอน เพราะว่าบ่ให้อันไฟมอดพี่น้องเอ้ย โอ้ จักแม่น เอามากวาดตะพืด แทงทั้งแผ่นสังกะสีเก่าแน่ ผ้าตังเก่าหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่จักแนวเฮ็ดมันขมังแล้ว ตกไวฝนก็ได้เนาะ เปียกเบิดเลย โอ้ย ถ่านดังคักอยู่บ่ ถืกน้ำนี่ บ่กล้าเลย มอดไปเลย โอ้ย เปียกที่มันก็ดังบ่ได้ บ่นั่นแหละ ถ่านบ่งาม โอ้ย ฮูน้ำออกบ่ออยู่นี่จังพอเนาะ เฮ็ดถืกฮูน้ำออกบ่อคักแน่เด้ ลุเบิดเลย ตัว บ่งามเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันแห้งนี่คือสิใช้ได้อยู่ นี่ก็บ่เคยเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดเตา เตาบ้านเฮาเอิ้นเตาอบ เตาหัวโล้น ถ้าว่าเตาแบบแถวบ้านน้องธงเฮ็ดนี่ อันนั้นเพิ่นใช้แกบถม หรือว่าใช้เฟืองปก ใช้ดินถมอะนะ เขาเอิ้นเตาผีจั่งซั้น เฮ็ดบ่คือกันพี่น้องเอ้ย คนละสูตร แต่ทางนั้นนี่สิเอาน้ำมอดเอา หรือว่าเอาดินถมเอา เพราะว่าเห็นเอื้อยอุสาลาวเฮ็ด เอื้อยอุสาลาวเฮ็ด กะเอาน้ำมอดเอา เอาดินถมเอาแน่ อันนี้เวลาเฮาเอานี่ เฮากะอัดไว้เลย อัดทางจุ อัดฮูควันไว้กะแม่นมอดพี่น้องเอ้ย คืนหนึ่ง มื้อหนึ่ง มาควัดเอาได้ แต่ว่าคืออยากเบิดควันนี่ จนเบิดควันพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้อัด จักหน่อยจั่งสิมาอัดไปเลี้ยงงัวก่อนพี่น้องเอ้ย มาหาลัดงัว เลี้ยงงัวบาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ถ่ายภาพบรรยากาศรวมๆ เนาะ ถือว่าเป็นวิถีชีวิต แต่ละมื้อแต่ละวัน ทั้งครอบทั้งครัวของเฮาพี่น้องเอ้ย พากันมาเลี้ยงงัวมื้อนี้ เฮ้ย สบายดีป้าลุงแน่ <laughs> บ่แม่นอาย บ่แม่นอายหีย้อนี่ฮะ เด็กน้อยหลิ้นน้ำ แม่นอาแล้ว ของมักนางเพิ่นนี่ ได้อยู่บ่ ปลาถืกอยู่บ่ ต้นรู้ งัวบ่กินข้าวบ่ ตัวน่ะ ผูกไว้บ่ ผูก ตกน้ำเด้อ ลุปึงปึง คันขาด กะสิได้เอาหักเอาพดไม้อัดซะก่อนพี่น้องเอ้ย คันว่าสิเอาก้อนดินมาอัดกะน้ำยังทั่งอยู่ กะสิหักพดมาเปอะไว้พอบ่ให้ปลาไป แล้วกะน้ำกะสิได้ระบายออกง่ายเนาะ ถ้าว่าน้ำลดมื้อใด น้ำเซาไหล เฮาจั่งค่อยเอาเสียมมาจกดินป้านใหม่ มาอัดใหม่ โอ้ยเนาะ ยังพอจั่งว่าบ่ได้ปลาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำเมื่อคืนนี่มันหลายเนาะ ก็เลยมื้อเช้านี่ก็ฮั่วอยู่หน่อยหนึ่ง คิดว่าสิบ่ขาด เอาพดไม้ปกอยู่หน่อยหนึ่ง บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้สิมากั้นใหม่ เอาไม้มาปัก ใส่พดบัดนี้ เอากระสอบขาดใส่นำ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เนาะ คาน้ำไหลอยู่ คันสิป้านก็ได้ ເອົາແບບນີ້ຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍບໍ່ໄດ້ປູໄດ້ປາດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຂີ້ເຫຍື້ອເນາະ ພໍໄດ້ໝົກບາດໜຶ່ງ ພໍໄດ້ບ່າຍເຂົ້າໃຫ້ນ້ອງມິນຕາ. ນີ້ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ຄືຊິໄດ້ຢູ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າໂອເຄເນາະ ພໍໄດ້ແກ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດສາມນ້ຳລົດ ຈັ່ງຊິມາເຮັດໃໝ່. ເອົາໃບຕອງຕັນໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາພົດໄມ້ເນາະ. เขาเรียกว่ากะปูคาย อามิน กะปูนี่ ລ້ຽງງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດມື້ນີ້ ຝົນກໍຍັງຍິບໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືຊິຕົກເບິດມື້ ຕົກແຮງໆ. ຕອນນີ້ກະທຸເລົາເບົາບາງລົງຈັກໜ່ອຍ. ງົວກະບໍ່ໄດ້ກິນຫຍ້າ ເອົາອອກມາລ້ຽງຢູ່ໃນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ເກົ່າກະກ່ຽວໃຫ້ມັນກິນ. ກະຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າມາເບິ່ງ ເຂົ້າມາຊົມ ກະຂອບມຸກຂອບໃຈນຳຫຼາຍໆ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.